ครับ
ดอกก็ก็
ดาวเรือง
ว่าอยากกินกา
อย่าอย่าว่ายาขี้กากที่ดอกดอกดาวเรืองเลยดิ
ครับผมกำลังเก็บดอกดาวเรืองอยู่ครับนี่สนไหมครับ
ปลูกเนี่ยมันมันก็ขึ้นกับเขา
มันก็คือเขาแล้วเขาว่าปลูกอยู่ให้หน้าเด้
ขึ้นก็ของของธรรมชาติเนาะอะไร
บ่
มันมัน
ดอกก็ก็
ดาวเรือง
เออเรียกว่าอยากกินกา
อย่าอย่าว่ายาขี้กากที่ดอกดอกดาวเรืองเลยดิ
ดอกดาวเรืองเนี่ยผมกำลังเก็บดอกดาวเรืองอยู่ครับนี่สนไหมครับเดี๋ยวนี่
เรื่อง
อ่าสวัสดี
ดาวเรืองของยาย
สวัสดีครับ พี่น้อง FC ชาว YouTube
อืมอันนี้ข้าวของยายเอ็ดดี้ดอทคอม
นะครับสวัสดี ท่านผู้ชมนะครับ อันนี้มาเยี่ยม
ยายเอ็ดดี้ดอทคอมจากเชียงสาร
ทีมงานต ตลกนะครับพอดีว่าพ่อเพิ่นตากเขาว่าซานพี่น้อง
อืมจากดอกดาวเรือง
ตากเขาบ่แม่นหญ้าขี้กากเด้อพี่น้อง
ดาวเรืองครับดาวเรืองเขาแท้ๆ
เพิ่นว่าดอกดาวเรือง โอ้แน่นอนเนาะเจ้าเนาะ
เอา
ทิมเนาะผมมีที่บอกอยู่แบบนี้
เห็นบ่ เห็นว่าพอดสั่งเนาะ
อันนี้คือ
เส้นเต้ขายนะ
อันนี้คือกันอย่าว่านาฬิกายา
ดอกดาวเรืองอันนี้ก็จะ
ดอก อะไรก็
มันจะเอาไม้เอาไม้จะเอาเสือแล้วมาใส่
ยา
ดอกดอกดอกนี่ก็ดอกดาวเรือง
ดอก อืมดอกละเรื่องใช่ไหม
โอ้แน่นอนนะ
ยากัน
ปลาเกิดมากที่สุดมาเลยรับ
อ้าวนี่ครับดอกดาวเรืองเพิ่นนะครับ
เออ
พฤศจิกายนนะมันดูหนาวเลยก็เลยโอ้ย
บ่แม่นอัน บ่แม่นอันยา
ไปหนังนี้หนังไข่
บ่แม่นอัน
เอ่อมีฮอดมีเสมอว่า
เนี่ยของจริงนะ
อะไรก็
ปลามาจากมันเขาเลย
เขายังก็
เออ
เขายังก็เนี่ย
สิริธรนี่ของแท้ของยาย
สิรินธร
เออสิริธรของ
ของ ของแท้
เออของแท้ของยายเอ็ดดี้ออทอนดอทคอม
แต่ว่า เสีย
ไอ้หนุ่มหน้องคายเออ
เสียอย่างเดียว
อืม
แต่ว่าปลูกปลูกดอกดาวเรืองใส่น้ำ
อันนี้ก็ ดาวเรืองครับดาวเรืองเออมัน
เรื่องสมมันเนี่ย
ปลูกดาวเรืองมันผสมอืม
ว่ามันหญ้าขี้กากนะพี่น้องดอกดาวเรือง
โอ้ย
อืมเราจะเรื่อง
นะครับ
เออก็ว่าที่จริงเนาะ
เออ
เป็นตัวเนาะ
เราจะเรื่อง
ที่เต้ๆให้เนาะเนี่ย
พอดี
ต้องแซ่บไปไม่ได้ก็เห็นจุด
แช่ไปเฮาจะฟังธรรมแรงจะได้จากวิว
พอดีมา มาเจอทีมงานตลกนะครับ ของชุดกองเงานะครับก็เลยมาอัปเดตให้พี่น้องเบิ้งนะครับ เพื่อพี่น้องอยากพ่อคนดังนะครับ นี่ครับ
เลยไป
โอ้เธอจะนำหาตัวได้พี่น้องไง
หนักไร
นี่ครับยาก
อยากหมดแล้ว
อืมห้ามเขาได้เดี๋ยวนี้มีกับพญานาคบ่เสียนี่ครับก็จะมาวันนี้ว่าไปแม่งว่าเขาเล่นบัลละมืออยู่อยู่ฝั่งล่าง
ยากคือตาเห็น ลูกพี่
รับดอก
ลูกพี่ดอกดาวเรืองเนี่ยเขาปลูกเนี่ยมันมันก็ขึ้นกับเขาเนี่ย
มันก็คือเขาเราเขาว่าผมอยู่ให้หน้าเด้
ขึ้นก็ของของธรรมชาติเนาะมันไร
บ่
มันมันแปลกเนี่ย
เขาเขาไล่สารเนาะไล่พิษเนาะเขาไล่สารเนี่ยเขาพอลี่แบบ
เขาเลยสาร
ว่า
นี้แหละ
ว่าแม่นบ่
อืม
ว่าแม่นหญ้าขี้กากกันวะเนี่ย
เออ
อยาก
ดอกดาวเรืองเนี่ยของแท้เนี่ยมันไล่สารเนาะไล่พิษ
อยากเลี้ยง ดอกมันจะเป็นดอกสีเหลืองมันจะ
นี่สีแบบนี้สีเหลืองๆเนี่ยดูดิครับนี่แบบนี้เออ
แล้วลงเพชรไปลงแซ่ไปโอ้
อืมลองเกี่ยวกับเจ้า ไม่โกหกของจริงเสียงจริงนะความจริง
ตัดต่อแล้วเนาะ ครั
ผมว่าจะมาอัปเดตนี่พี่น้องเบิ่งหลายเทื่อแล้วล่ะครับเพราะว่าบ่ได้พ้อเพิ่นจักเทื่อนะครับ
บ่มีเวลาบ่มี
ไม่มี
ผมบ่มีเวลา
บ่
เวลา
มีพ่อเอาเนี่ย
นะครับ
หาคนมาพอกันเนี่ย
นะครับผู้ใดอยากได้ปลาแดกแซ่บปลาร้านัวฟ้าใสปลาแดกทองคำนะครับเพชรสูตรใหม่ออกมาแล้วนะครับรอติดตาม
เออ
นะครับ
ค่านา
ตำหุ่งแซ่บ
ขอบคุณ FC ที่
ที่สนับสนุนนะเนาะ
สั่งนะครับ ปลาแดกแซ่บปลาร้านัวครั้งที่แล้วนะครับ ขอบขอบคุณหลายๆนะครับบ่ได้พี่บ่ได้น้องมากอะธุรกิจน้ำปลาร้ากอะบอกบ่บ่เติบโตนะครับต้องขอบคุณพี่น้องนะครับที่อุดหนุนนะครับปลาแดกแซ่บปลาร้านัวครั้งก่อนนะครับครั้งนี้ยิ่งใหญ่กว่าเดิมนะครับ
ปรับปรุงให้
อ่าปรับปรุงใหม่นะครับ
เอออลังการครับนี่ครับ
อลังการลงที่รถอืมอลังการนะปลาสดๆจากบ้านเดียวหากินกิโลละสองร้อยสองตัว
นี่ครับ พรีเซนเตอร์จากอะทีมงานกองเหย้า
ของเจ้า
เพิ่นว่าพี่น้อง
ผม หนุ่มเมืองหนองคายว่า
นะครับ
มันค่ายนะครับนะ
ตอนแรก
อืมโอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับ สั้นๆนะครับ
การเก็บดอกกระเล่าอยู่นะครับนี่
ฝากไว้แค่นี้ อ่าเพิ่นกำลังเก็บดอกดาวเรือง
อืมเก็บดอกดาวเรื่องอ่าได้ก็ติดต่อได้
นะครับออกจากเขาบ่แม่นหญ้าขี้กากนะพี่น้องเพิ่นว่าดอกดาวเรืองนะครับอ่าสำหรับคลิปนี้นะฝากไว้แค่นี้นะครับอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์
ขอบคุณเด้อพี่น้องสาธุนุก
นะครับพบกันใหม่คลิปหน้า
ครับ
คลิปนี้ไปแล้วครับพี่น้องสวัสดีครับ